สวัสดีครับ ผมอนุชารัตนสินนะครับ วิชาคณิตศาสตร์ในตอนนี้จะเสนอหัวข้อ อสมการนะครับ เชิญชมได้เลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกันอีกครั้งกับรายการคณิตศาสตร์ แล้วก็เช่นเคยโรลเลอร์เบดมหัศจรรย์หรือเรียกสั้นๆว่าโรลเลอร์คู่หูของผม ก็จะเจาะเวลาพาเราไปยังสถานที่และเวลาที่แตกต่างกัน เพื่อไปค้นหาวิชาคณิตศาสตร์ และในคราวที่แล้วเราก็ได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสมการ ซึ่งก็คือจำนวน2จำนวนที่มีเครื่องหมายเท่ากับเชื่อม เช่น 2x บวก5เท่ากับ10 เป็นต้นมาแล้ว และในตอนนี้เราจะได้รู้จักกับอสมการ แต่ วันนี้โรลเลอร์จะพาต๋องกับเพื่อนๆไปไหนล่ะ
ยังไม่บอก แต่ต๋องกับเพื่อนๆลองทายปัญหาข้อนี้ดูก่อน ในการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่ 16 ที่ประเทศฝรั่งเศส ปรากฏผลดาวยิงดังนี้ คริสเตียน วิเอรี่ จากทีมอิตาลี ยิงได้มากกว่าโรนัลโดจากบราซิล 1 ประตู ไมเคิล โอเว่น จากทีมอังกฤษ ยิงได้มากกว่า 1 ประตู แต่น้อยกว่า 3 ประตู ดาวอร์ซูเคอร์ จากทีมโครเอเชีย ยิงได้มากกว่าคริสเตียน วิเอรี่ 1 ประตู ยิงได้มากกว่าไมเคิล โอเว่น 4 ประตู เดนนิส เบิร์กแคมป์ จากทีมฮอลแลนด์ ยิงได้น้อยกว่าคริสเตียน วิเอรี่ 2 ประตู โรลเลอร์อยากทราบว่าใครเป็นดาวซัลโวที่ยิงประตูได้มากที่สุดในการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่ 16 และยิงได้กี่ประตู
ลองลากเส้นจำนวนดู วิเอรี่ยิงได้มากกว่าโรนัลโด1ประตู กำหนดจุดนี้เป็นของวิเอรี่ ลากกลับมา1ช่องเป็นของโรนัลโด โอเว่นยิงได้มากกว่า1แต่น้อยกว่า3แสดงว่ายิงได้2ประตู แต่เรายังไม่รู้ว่าโอเว่นยิงได้มากกว่าหรือน้อยกว่าวิเอรี่ จึงใช้เส้นจำนวนอีกเส้นหนึ่งมาช่วย แล้วใส่ชื่อโอเว่นพร้อมกำหนดเลข2ซูเคอร์ยิงได้มากกว่าวิโอรี่1ประตู เรากำหนดจุดของวิโอรี่ แล้วลากไปอีก1ช่องเป็นของซูเคอร์ ซูเคอร์ยิงได้มากกว่าโอเว่น4ประตู ถ้าโอเว่นยิงได้2ประตู แสดงว่าซูเคอร์ยิงได้6ประตู ใส่เลข6ที่ซูเคอร์ แต่ในเส้นจำนวนข้างบนก็มีตำแหน่งของซูเคอร์แล้ว ซึ่งก็ทำให้เราสามารถใส่เลขของคนอื่นได้ เบิร์กแคมป์ยิงได้น้อยกว่าวิโอรี่2ประตู จากวิโอรี่ถอยลงมา2จุด ได้ตำแหน่งของเบิร์กแคมป์ รู้แล้ว ดาวอซูเคอร์จากทีมโครเอเชียเป็นคนที่ยิงได้มากที่สุด และยิงได้6ประตู
ถูกต้อง และวันนี้โรเลอร์จะพาต๋องและเพื่อนๆ ไปพบกับดาวอซูเคอร์ นักเตะรองเท้าทองคำจากการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่ 16 แต่ก่อนอื่น พี่ๆเพื่อนๆศิลปินรอพบพวกเราอยู่แล้ว ไปพบกับพวกเขากันเลยครับ
ช่วงจากพี่ถึงน้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะแหม่มคัทลียาแมคกินทอชนะคะ ก็วันนี้อยากจะมาเล่าถึงความประทับใจดีๆ ที่มีกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เลขเป็นวิชาที่ทำให้เราสามารถนำมาใช้กับชีวิตประจำวันได้ดีทีเดียว แล้วก็ทุกอย่างมันจะมีเกี่ยวข้องกับเลขอยู่ตลอดเวลาจะให้ความรู้มาก แล้วก็ความประทับใจดีๆ ก็จะมีอย่างเช่น เวลาเราเล่นเกมหรืออะไรเงี้ยมันก็จะต้องมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือแม้กระทั่งการที่เราตอบคำถามหรือว่ามี โจทย์ของวิชาเลขเข้ามาเนี่ยแล้วเราก็จะต้องทำเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติพอเราทำมันได้แล้ว หรือว่ามานั่งทำกับเพื่อนๆแล้วมานั่ง แก้กันดูว่าเอ๊ะข้อนี้ต้องตอบยังไงคำนวณแล้วออกมาผลลัพธ์เป็นยังไงเนี่ยพอตอบได้ปุ๊บเนี่ยนั่นคือความประทับใจ เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยวิชาเลขจริงๆมันไม่ยากเลย แล้วพอคำนวณออกมาได้วิธีได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะคะ มันจะรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็เอาไปส่งอาจารย์อาจารย์ก็จะบอกว่าถูกค่ะแล้วก็จะมีข้อต่อๆไปมาให้เราแก้อีก เวลาเราแก้ได้เนี่ยมันจะรู้สึกดีอะค่ะ เทคนิคการเรียนคณิตศาสตร์ให้สนุกเนี่ยนะคะ ก็กับเพื่อนๆที่นั่งด้วยกัน หรือว่าเรียนในห้องเดียวกันเนี่ยนะคะ เอามาแก้ปัญหาด้วยกันพร้อม ๆ กัน แล้วก็ลองมาบอกเอ๊ะถ้าเกิดอันนี้มันจะต้องเป็นอันไหนพอหารแล้วได้อะไร หรือว่าคูณแล้วเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ลองมาทำกันหลายๆคนในหมู่เพื่อนๆ คือมานั่งทำการบ้านด้วยกัน แล้วมาช่วยกันคิดช่วยกันแก้ปัญหาเนี่ย อันนี้ก็จะสนุกค่ะ
โอ้ย ตอนลงทำไมต้องเจ็บตัวทุกทีเลยอะ
ต๋อง อย่ามัวเจ็บอยู่เลย ดูนี่สิ
โอ้โห รองเท้าทองคำของดาวอซูเคอร์ศูนย์หน้าอันตรายจากทีมโครเอเชีย
ใช่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย ดาวอซูเคอร์
ดาวอซูเคอร์
ไม่ต้องตกใจฉันน่ะไม่ดุหรอก ว่าแต่เธอสองคนน่ะเป็นใครกันล่ะเนี่ย
ผมชื่อต๋องครับ และนี่ก็คือโรลเลอร์เบลดมหัศจรรย์ พวกเราเดินทางเจาะเวลามาเพื่อมาค้นหาความหมายของอสมการครับ
มาหาเรื่องอาสมการ ทำไมมาที่สนามฟุตบอลเล่า
นั่นนะสิครับ แต่พี่ซูเคอร์ว่าอสมการกับฟุตบอลเนี่ยเกี่ยวกันไหมครับ
จริงๆแล้วก็เกี่ยว คณิตศาสตร์น่ะเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราแทบจะทุกครั้งเลยนะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ตัวพี่เองนะ เวลาเล่นฟุตบอลถ้าเกมเป็นรอง ขณะที่เหลือเวลาอีกไม่มาก โค้ชก็จะส่งผู้เล่นกองหน้าเข้ามาเพิ่มในสนาม แล้วก็เปลี่ยนผู้เล่นกองหลังออก เพื่ออะไรรู้ไหมเล่า
ก็เพื่อให้กองหน้าของเรามีจำนวนมากกว่ากองหลังของคู่แข่ง จะได้มีโอกาสทำประตูได้มากขึ้นยังไงล่ะครับ
ถูกต้องและในทำนองเดียวกันนะครับ คู่แข่งก็จะพยายามเปลี่ยนตัวผู้เล่นกองหน้าออก แล้วก็เอาผู้เล่นกองหลังแทน หรือไม่บางครั้งคู่แข่งก็จะอาศัยการโต้กลับเร็ว โดยใช้กองหน้าที่มีจำนวนมากกว่ากองหลังของเราที่ถูกเปลี่ยนตัวออกไป เพื่อทำประตูตอกย้ำชัยชนะก็เป็นได้ นี่แหละครับ ตัวอย่างของอาสมการที่เกี่ยวข้องกับเกมลูกหนัง
เอ แล้วอสมการคืออะไรล่ะครับ
อ้าวได้เลย อย่างนั้นฟังให้ดีนะ ช่วงความหมายของอสมการ อสมการก็คือ ประโยคสัญลักษณ์ที่กล่าวถึงความสัมพันธ์ของจำนวน โดยมีสัญลักษณ์มากกว่า น้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ หรือไม่เท่ากับบอกความสัมพันธ์ระหว่างจำนวน ในเกมการแข่งขันระหว่างอังกฤษกับอาร์เจนตินา ปรากฏว่าในครึ่งเวลาหลังนักเตะทีมชาติอังกฤษถูกใบแดงให้ออกจากสนามไป1คน นั่นหมายความว่าขณะนี้นักเตะอาร์เจนตินามีผู้เล่นมากกว่านักเตะทีมชาติอังกฤษ เอาละไหนลองแปลงเป็นประโยคสัญลักษณ์กันหน่อยสิ
11 มากกว่า 11 ลบ 1 ครับ
นี่แหละอาสมการ เอาละต้องลองตอบคำถามต่อไปนี้สิว่าข้อไหนเป็นหรือไม่เป็นอสมการ
10 หารด้วย 2 เท่ากับ 5 ไม่เป็นอสมการ x บวก 21 เท่ากับ 0 ไม่เป็นอสมการ 4 ลบ 1 มากกว่า 3 เป็นอสมการ เพราะมีเครื่องหมายมากกว่า เศษ t ส่วน 2 น้อยกว่า 16 เป็นอสมการ เพราะมีเครื่องหมายน้อยกว่า 5m น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 เป็นอสมการ เพราะมีเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ เศษ a ส่วน c มากกว่าหรือเท่ากับเศษ b ส่วน d เป็นอสมการ เพราะมีเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ t บวก 10 ไม่เท่ากับ 5 เป็นอสมการ เพราะมีเครื่องหมายไม่เท่ากับ
สังเกตไหมครับว่าสมการจะเชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับ แต่อสมการจะเชื่อมด้วยเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ หรือไม่เท่ากับ แต่สำหรับตองเนี่ยเราจะยังไม่ศึกษาอสมการที่ใช้สัญลักษณ์ไม่เท่ากับนะครับ อสมการก็คล้ายๆกับสมการ คือมี2ประเภท นั่นคืออสมการที่ไม่มีตัวแปร เช่น 5 มากกว่า 4 10 ลบ 1 น้อยกว่า 10 และอสมการที่มีตัวแปร เช่น y ลบ 7 มากกว่า 2 เป็นต้นยังไงล่ะครับ ช่วงคำตอบของอสมการ
อย่างสมการก็มีวิธีหาคำตอบ แล้วอสมการมีวิธีหาคำตอบไหมครับ
มีสิ แล้วก็คล้ายๆกันด้วย แต่ก่อนอื่นนะ เราต้องรู้ก่อนว่าคำตอบของอสมการคืออะไร คำตอบของอสมการก็คือจำนวนที่แทนตัวแปรในอสมการ แล้วทำให้อสมการเป็นจริง เช่น คำตอบของอสมการ m บวก 1 มากกว่า 3 ก็คือทุกจำนวนที่มากกว่า 2 ครับ
ทุกจำนวนจริงเหรอครับ
ใช่ แน่นอนเลย ไม่เชื่อลองแทนค่าดูสิครับ ให้ m เท่ากับ 2.5 จะได้ 2.5 บวก 1 มากกว่า 3
m บวก 1 มากกว่า 3 ให้ m เท่ากับ 3 จะได้ 3 บวก 1 มากกว่า 3 เท่ากับ 4 มากกว่า 3 ซึ่งถูกต้อง แสดงว่า 3 เป็นคำตอบของอสมการ แล้วถ้าให้ m เท่ากับ 4 ล่ะ 4 บวก 1 มากกว่า 3 5 มากกว่า 3 ก็ถูกต้องอีกนั่นแหละ จะเห็นได้ว่าคำตอบของอสมการ m บวก 1 มากกว่า 3 ก็คือ m มากกว่า 2 ซึ่งเขียนเป็นเส้นจำนวนได้ดังนี้ นี่ก็คือเส้นจำนวนแสดงคำตอบของอสมการ m บวก 1 มากกว่า 3
เอาละตอง ไหนลองวาดเส้นจำนวนแสดงคำตอบของอสมการ m บวก 1 มากกว่าหรือเท่ากับ 5 สิ
มากกว่าหรือเท่ากับ 5 แสดงว่าน่าจะมีค่าได้ตั้งแต่ 4 เป็นต้นไป เส้นจำนวนเป็นแบบนี้
คราวนี้ต๋องสังเกตไหมว่า เครื่องหมายวงกลมในเส้นจำนวนแสดงคำตอบมี2แบบคือ แบบทึบกับแบบโปร่ง
นั่นน่ะสิครับ มันต่างกันยังไง
แบบทึบแสดงจำนวนตั้งแต่จำนวนที่วงกลมทึบทับอยู่ เช่น ตัวอย่างนี้นะครับ แสดงจำนวนตั้งแต่ 4 ขึ้นไป หมายถึงนับรวม 4 5 6 7 8 ไปเรื่อยๆเลย และรวมทุกจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มด้วย แต่วงกลมโปร่งจะแสดงถึงจำนวนที่มากกว่า หรือน้อยกว่าจำนวนที่วงกลมโปร่งทับอยู่ เช่น เครื่องหมายนี้แสดงว่านับตั้งแต่ 5 6 7 8 ไปเรื่อยๆ แล้วก็รวมถึงทุกจำนวนที่เป็นทศนิยมที่มากกว่า 4 โดยไม่นับ 4 เป็นต้น
เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ว่า m มากกว่าหรือเท่ากับ 4 ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง อ้าว ไหนต๋องลองเขียนเส้นจำนวนแสดงค่าตัวแปรนี้สิ m มากกว่า 2 แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 6
แบบนี้ใช่ไหมครับ เขียนวงกลมโปร่งที่เลข 2 ลากเส้นทึบมาถึงเลข 6 ทำวงกลมทึบ หมายถึง m คือจำนวนทุกจำนวนที่มีค่ามากกว่า 2 และไม่เกิน 6 นั่นเอง สรุปก็คือแบบทึบ หมายถึงนับรวมจำนวนที่วงกลมทึบทับอยู่ และแบบโปร่งก็หมายถึงไม่นับรวมจำนวนที่วงกลมทับอยู่
ใช่แล้วถูกต้องเลย ช่วงการหาคำตอบของอสมการ ถึงตรงนี้ต้องสงสัยไหมครับว่าเราหาคำตอบของอสมการได้อย่างไร
วิธีแรก ผมว่าน่าจะเป็นการหาจำนวนมาแทนค่าตัวแปร เช่น a บวก 3 น้อยกว่า 7 เราก็หาจำนวนมาแทน a เช่น 5 บวก 3 น้อยกว่า 7 5 ไม่ใช่คำตอบของอสมการ 4 บวก 3 น้อยกว่า 7 4 ไม่ใช่คำตอบของอสมการ 3 บวก 3 น้อยกว่า 7 3 ใช่คำตอบของอสมการ 2 บวก 3 น้อยกว่า 7 2 ใช่คำตอบของอสมการ 1 บวก 3 น้อยกว่า 7 1 ใช่คำตอบของอสมการ 0 บวก 3 น้อยกว่า 7 0 ใช่คำตอบของอสมการ ลบ 1 บวก 3 น้อยกว่า 7 ลบ 1 ใช่คำตอบของอสมการ เพราะฉะนั้นคำตอบของอสมการ a บวก 3 น้อยกว่า 7 ก็คือ a น้อยกว่า 4 นั่นเอง เขียนเป็นเส้นจำนวนได้แบบนี้
นั่นเป็นวิธีที่ 1 แต่ว่าอาจจะไม่สะดวกนัก หากมีตัวเลขมากๆ หรือว่าซับซ้อน เช่น 2x ส่วน 3 ทั้งหมดลบด้วย 1 น้อยกว่า 10 เป็นต้น ดังนั้นจึงต้องมีเครื่องมือ ซึ่งก็คือวิธีที่ 2 ใช้การแก้อสมการ ซึ่งก็คล้ายสมบัติการเท่ากันของสมการ เช่น y บวก 2 มากกว่า 5 ใช้สมบัติการบวก โดยบวกด้วยจำนวนลบ 2 เพื่อให้เหลือ y ตัวเดียว y บวก 2 ทั้งหมดบวกด้วยลบ 2 มากกว่า 5 บวกด้วยลบ 2 จะได้ y มากกว่า 3 เขียนเส้นจำนวนแสดงคำตอบได้ดังนี้ครับ x ส่วน 4 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 8 ใช้สมบัติการคูณโดยนำ 4 คูณทั้งสองข้างเพื่อให้เหลือ x ตัวเดียว 4x ส่วน 4 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 4 คูณ 8 x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 32 เขียนเป็นเส้นจำนวนแสดงคำตอบได้แบบนี้ครับ แต่ว่าต๋องต้องระวังหน่อยนะ การใช้สมบัติการคูณหาคำตอบของอสมการเนี่ย เราจะยังไม่พูดถึงการคูณด้วยจำนวนลบ หรือว่าการหารด้วยจำนวนลบหรอก เพราะต๋องจะได้เรียนรู้ในขั้นที่สูงขึ้นไปมากกว่านี้
หลังจากได้ชมอสมการกันไปแล้ว ผมขอสรุปโดยยกตัวอย่างว่า เส้นจำนวนที่มีเครื่องหมายวงกลมแบบโปร่งตรงเส้นจำนวนที่ 4 จะแสดงจำนวนตั้งแต่เลข 4 เป็นต้นไป โดยไม่รับรวมเลข 4 นะครับ เส้นจำนวนที่มีเครื่องหมายวงกลมแบบทึบ ตรงเส้นจำนวนที่ 4 จะแสดงจำนวนตั้งแต่เลข 4 เป็นต้นไป โดยนับรวมเลข 4 ด้วย คงเข้าใจแล้วนะครับ
ช่วงเคล็ดลับก่อนกลับบ้าน
และก็เช่นเคย เรามาทบทวนสาระสำคัญวันนี้ด้วยกันครับ อสมการก็คือประโยคสัญลักษณ์ที่กล่าวถึงความสัมพันธ์ของจำนวน โดยมีสัญลักษณ์มากกว่า น้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ หรือไม่เท่ากับ บอกความสัมพันธ์ระหว่างจำนวน อสมการมีสองประเภทคือ อสมการที่ไม่มีตัวแปร และอสมการที่มีตัวแปร เช่น 5 มากกว่า 4 เป็นอสมการที่ไม่มีตัวแปร และ y ลบ7มากกว่า 2 เป็นอสมการที่มีตัวแปร คำตอบของอสมการก็คือ จำนวนที่แทนตัวแปรในอสมการแล้วทำให้อสมการเป็นจริง เช่น m บวก5มากกว่า10 m ก็คือ ทุกจำนวนที่มากกว่า 5 เช่น 5.1 5.2 ไปเรื่อยๆ จนถึง 5.9 6 6.1 เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งจำนวนเหล่านี้คือคำตอบของอสมการ m บวก5มากกว่า 10 คำตอบของอสมการสามารถแสดงในรูปของเส้นจำนวนได้ดังนี้ จากอสมการ m บวก5มากกว่า 10 จะได้ m มากกว่า 5 เขียนแสดงคำตอบด้วยเส้นจำนวนดังนี้ การหาคำตอบของอสมการทำได้2วิธี วิธีที่ 1 หาค่ามาแทนตัวแปรในอสมการ วิธีที่ 2 ใช้การแก้อสมการ ซึ่งก็คล้ายการเท่ากันของสมการ แต่ในสมบัติการคูณนั้นจะคูณด้วยจำนวนบวกเท่านั้น การคูณด้วยจำนวนลบยังไม่กล่าวถึงในที่นี้ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นหัวใจของอสมการ ถ้าเพื่อนๆแม่นยำแล้ว รับรองอสมการจะไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ
พี่ซูเคอร์เนี่ย นอกจากจะเล่นฟุตบอลเก่งและ ยังเก่งเรื่องอสมการด้วย น่าทึ่งจริงๆ
แล้วถ้าต๋องกับเพื่อนๆอยากเก่งก็ต้องตั้งใจเรียนนะ แล้วก็ขยันทำแบบฝึกหัดด้วย เหมือนพี่ซูเคอร์นี่แหละ กว่าจะได้เจ้ารองเท้าทองคำนี้มาเนี่ย ต้องฝึกหนักมาตั้งหลายปีนะ
ครับ
ต๋อง เราต้องกลับแล้วล่ะ พลังเจาะเวลาใกล้หมดแล้ว
พี่ซูเคอร์ครับ ต้องกลับก่อนนะครับ วันนี้สนุกมากเลยครับ
เช่นกันครับ ขอให้ต๋องกับเพื่อนๆเรียนหนังสือเก่งๆมากๆเลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
หลังจากได้ฝึกฝนกันไปแล้ว ขอให้น้องๆนักเรียนทุกคนได้ฝึกฝนการใช้อสมการในวิธีต่างๆ อย่าลืมนะครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ